สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Pompom Diarys อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่หลายๆคนขอเข้ามานะคะ นั่นก็คือกินคอลลาเจนขาวจริงๆหรอ ไปกันค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราไปหามาเนี่ยก็คือเป็นการนั่งรีวิวอ่านวิจัยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะต้องแอบกระซิบก่อนเลยว่าส่วนใหญ่นะคะ งานวิจัยเนี่ยจะถูกสนับสนุนหรือว่าได้ทุนเนี่ยมาจากบริษัทที่ผลิตสารนั้นๆขายอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวิจัยเนี่ยก็อาจจะมี bias บ้างนะคะ
พูดง่ายๆคืออาจจะเข้าข้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่บ้างนะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็มีวิจัยออกมารองรับนะคะ
ซึ่งงานวิจัยเนี่ยเป็นวิจารณญาณของเราเนาะว่าเราจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ถ้าสารไหนที่มันไม่มีงานวิจัยเลยเนี่ยอันเนี้ยเชื่อไม่ได้นะทุกคนอย่างน้อยที่สุดต้องมีวิจัยนะคะ เพื่อมารับรองว่าเออมันดีจริงๆนะอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เราก็เลยไปรีวิวเรื่องของคอลลาเจนมาให้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าใน ไอ จี อ่ะเราชอบทำ คิว แอนด์ เอ เพื่อคุยกับทุกคนใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ถามกันเข้ามาในเรื่องของการพลิกอ่านฉลากหลังกล่อง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์นะคะ เวลาเราพลิกมาแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าแบบ
เอ้ยไอตัวที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำหน้าที่อะไรหวังผลเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วก็โดสที่ต้องกินต้องใช้เนี่ยมันเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เราก็เลยตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้นำทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับโลกของ ingredients ไม่ว่าจะเป็น ingredients ในเรื่องของเครื่องสำอางหรือว่า ingredients ของอาหารเสริมนั่นเองนะคะ ซึ่ง topic แรกเราก็ได้เปิดโหวตไปเนาะว่า เอ๊ะอยากรู้จักกับ ingredients ตัวไหนเป็นตัวแรกนะคะ ปรากฏว่าผลโหวตแบบถล่มทลายว่าอยากรู้จักกับคอลลาเจน เพราะว่าเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้มากๆเนาะว่า
เฮ้ยสรุปมันกินแล้วมันดีไหมหรือว่ากินแล้วก็ไม่เห็นผลอะไรเลย มันกินแล้วขาวจริงไหมมันกินแล้วผิวหน้ายกตึงกระชับริ้วรอยหายขาวใสออร่าอย่างนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อถูกย่อยย่อยย่อยลงไปแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นกรด amino acid ชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันประกอบไปด้วยไกลซีน ไลซีน แล้วก็โพลีนนะคะ หมุนกันเป็นเกลียวนะคะ คล้ายๆกับสปริงอยู่ในผิวของเรานั่นแหละ
ตัวคอลลาเจนเนี่ยมันจะอยู่ในผิวชั้นหนังแท้ของเรานะคะ อยู่รวมกับพวกอิลาสตินหรือว่า hyaluronic acid ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะคะ
โดยทั้งคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินเนี่ยมีหน้าที่เป็นเหมือนสปริงนะคะ คอยยกผิวของเราเนี่ยให้มันเด้งดึงตึงฟูกระชับอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาที่คอลลาเจนมันลดลงอ่ะผิวเราอ่ะจากที่เคยเรียบตึงแบบเนี้ยแบบเรียบตึงเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ จากผิวที่มันเคยเรียบตึงอ่ะพอคอลลาเจนมันหายไปมันก็ทำให้เกิดเป็นร่องเป็นลึกอิลาสตินหายไปเนี่ยมันก็ทำให้ผิวไม่สามารถเด้งดึงกลับมาได้เหมือนเดิม
พูดง่ายๆก็คือตัวคอลลาเจนแล้วอิลาสตินเนี่ยมันทำหน้าที่ให้เวลาเรากดผิวลงไปอ่ะผิวมันยังเด้งกลับขึ้นมาได้ พอตัวคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินหายไปเนี่ยทำให้ผิวเราอ่ะมันกลายเป็นร่อง ลึกลงไป
ซึ่งจริงๆแล้วอะตัวเราอะผลิตคอลลาเจนได้เองอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะผลิตน้อยลงไปเรื่อยๆ ปีละเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากช่วง ยี่สิบ กลางๆลงไปเนาะ แล้วก็จะถูกทำลายไปไวขึ้นนะคะ จากปัจจัยภายนอกได้ด้วยนะ อย่างเช่นแสงแดดเนี่ยตัวดีเลยนะคะ แสงแดดเนี่ยทำลายผิวเรา ทำลายคอลลาเจนในผิวเราได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นอกจากแสงแดดแล้วเนี่ยก็ยังจะมีการกิน การนอน ความเครียด ฝุ่น ควันมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ใดๆนะคะ ทำให้เราผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงมากๆนะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดสารที่ชื่อว่าอนุมูลอิสระ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินสารอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ เคยสงสัยไหมนะว่ามันคืออะไร เจ้าสารอนุมูลอิสระนี้นะคะ มันมีหน้าที่วิ่งแบบวิ่งเหมือนแมงสาบเลยทุกคนวิ่งแบบไร้ทิศทางอะ แล้วก็ไปจับกับเซลล์ต่างๆในร่างกายเราวิ่งชนอะไรก็จับกับอันนั้นนะคะ ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยจากที่เคยแข็งแรงเนี่ยก็ป่วยเหี่ยวแล้วก็ตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยจำเป็นต้องกินสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระสามารถหาได้จากอาหารธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแยะมากมายนะคะ ออกมาขายในตลาดอาหารเสริมเนาะ ไว้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงใน อี พี ถัดไปแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นการทานคอลลาเจนนะคะ เราก็ควรจะหวังผลมาในหน้าที่ที่แท้จริงที่คอลลาเจนเขาทำอยู่นั่นก็คือค้ำจุนโครงสร้างของผิวนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยฟูแน่นตึงกระชับนะคะ ไม่ใช่ขาวใส ผิวสะท้อนแสงเป็นผิวกระจก บางคนเคลมว่ากินแล้วริ้วรอยหายหน้าตึงเปี้ยกระชับดั่งร้อยไหมอะไรเงี้ย no
ไม่ขนาดนั้นนะคะ การกินคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย ถ้าเอาที่หวังผลได้เท่าที่ส่วนตัวป้อมเคยกินนะ มันจะรู้สึกว่าเออผิวลื่นขึ้น นิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่หวังผลจนเกินจริงไปนะ เราก็จะทานได้อย่างมีสตินะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคอลลาเจนที่เราอยากจะมาพูดคุยกันเนาะว่า เฮ้ย มันไม่ได้กินแล้วแบบขาว คอลลาเจนกินแล้วขาว ไม่ใช่นะคะ ถ้ามันจะขาวเนี่ย มันก็คงเป็นขาวจากสารอื่นๆที่เขาใส่มานะคะ ทีเนี้ยก็มาถึงคำถามยอดฮิตนะคะ ว่าถ้าอยากกินคอลลาเจนจริงๆเนี่ยต้องสังเกตอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่อยากให้สังเกตกันนะคะ ก็คือ type หรือประเภทของคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่มากถึง ยี่สิบแปด ชนิดเลยนะคะ แล้วเขาก็เอามาจับกลุ่มเป็นแต่ละ type แต่ละ type เนาะ ซึ่ง type ที่อยู่ในผิวเราเป็นโครงสร้างของผิวเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือคอลลาเจน type หนึ่ง และ type สาม นั่นเองค่ะ ในส่วนของ type สอง เนี่ยก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ แต่จะช่วยในเรื่องของข้อไขข้อกระดูกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อผิวเนี่ยก็จะเป็น type หนึ่ง หรือ type สาม นั่นเองค่ะ โดยที่ type หนึ่ง กับ type สาม เนี่ยถ้าหาง่ายๆนะคะ ก็ได้จากพวกปลาที่ที่เราเคยเห็นเนาะ ถ้าเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นมักจะมาจากปลาใช่ไหมคะ แล้วก็มีคอลลาเจนที่มาจากวัวด้วยนะคะ
แต่ถ้าใครอยากทานเพื่อข้อเข่าอะไรเงี้ยอย่างอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ยค่ะก็ทานคอลลาเจนที่เป็น type สองนะคะก็คือช่วยเรื่องข้อเข่าเนาะ
และอย่างที่สองนะคะที่อยากให้ดูกันก็คือในเรื่องของปริมาณ ซึ่งจากผลวิจัยนะ ขนาดเป็นวิจัยที่เขาแบบอาจจะ bias เล็กๆให้กับบริษัทของตัวเองแล้วเนี่ย เขายังต้องทานมากถึง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเลยนะทุกคน และต้องทานแปดสัปดาห์ ก็คือต้องทานต่อเนื่องกันอย่างน้อยเนี่ยสองเดือนเลยนะ อันนี้เราต้อง remind ตัวเองไว้ตลอดนะว่าเฮ้ยขนาดงานวิจัยที่เขาน่าจะ bias หรือว่าเอ็นเอียงเพื่อเข้าข้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วเนี่ยยังบอกว่าต้องทานต่อเนื่องถึงสองเดือน ถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนที่บอกว่าเฮ้ยทานเจ็ดวันสิบสี่วันผิวลื่นเลยนุ่มเลยเห็นผลเลยเนี่ยอันนี้เราก็ต้องแบบต้องเตือนตัวเองเนาะว่าเอ้ยจะเชื่อดีไหมยิ่งถ้าเป็นแบบ type คอลลาเจนที่ไม่ใช่ปริมาณคอลลาเจนที่ไม่ถึงอย่างเงี้ยมาเคลมว่าแบบเอ้ยเจ็ดวันสิบสี่วันเห็นผลเนี่ยอันเนี้ยต้องคิดนิดนึงนะคะแต่ว่าส่วนตัวนะจากที่เคยทานนะประมาณเดือนเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยก็เริ่มจะเห็นผลว่าเออมันดูลื่นขึ้นดูนิ่มขึ้นแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นสองอย่างเนาะที่เราอยากจะให้ดูอยู่เสมอนะคะทุกครั้งที่อยากจะเริ่มทานคอลลาเจนหรือว่าอยากจะเลือกทานคอลลาเจนสักยี่ห้อนะคะก็คือดู type เนาะว่ามันเป็นหนึ่งหรือสามไหมแล้วก็อย่างที่สองก็คือดูว่ามันปริมาณเท่าไหร่นะคะ ห้าพัน มิลลิกรัมไหม หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมไหมนะคะอันนี้ก็ต้อง recheck ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าการจะทานคอลลาเจนให้เห็นผลดีเนี่ยควรจะทานคู่กับวิตามินซีนะคะเนื่องจากวิตามินซีเนี่ยเป็น cofactor ที่ช่วยสร้างคอลลาเจนขึ้นมานะคะเวลาเราทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันก็จะถูกน้ำย่อยย่อยนะคะกลายเป็นกรดอะมิโนชนิดนึงแล้วก็วิตามินซีเนี่ยจะไปช่วยเปลี่ยนเขาให้กลับมาเป็นคอลลาเจนแบบหมุนเกลียวเป็นสปริงอยู่ใต้ผิวเรานั่นเองค่ะมันเลยเป็นเหตุผลที่เรามักจะเห็นคอลลาเจนหลายๆยี่ห้อนะคะใส่วิตามินซีมาให้เราด้วยนั่นเองเพราะว่ามันทำงานเสริมกันเนาะบางยี่ห้อเนี่ยก็ทำคอลลาเจนมาขายแล้วก็ทำวิตามินซีเนี่ยแยกขายมาให้มากินคู่กันด้วยก็มีนะคะก็มีหลายประเภทมากเนาะเราก็ลองไปดูทั้งปริมาณของคอลลาเจนแล้วก็ปริมาณของวิตซีที่เขาให้มาด้วยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิตามินซีเนี่ยในคลิปถัดไปเนาะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะในเรื่องของคอลลาเจนเนาะ
ก็คือทานได้หวังผลได้เท่าที่เราควรจะหวังผลนะคะก็คือหวังผลในเรื่องของเออผิวนุ่มลื่นขึ้นนะอันเนี้ยโอเคนะคะไม่หวังผลมากเกินไปก็ทานได้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของราคานะคะก็ดูให้มันคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เราเสียไปนะคะป้อมย้ำตลอดนะว่าอาหารเสริมเนี่ยชื่อมันคืออาหารเสริมมันมาเพื่อเสริมสิ่งที่เราขาดหรือว่าเสริมสิ่งที่เราแบบอยากได้เพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทานอาหารเสริมที่คุ้มค่าที่สุดคือการทานอาหารเสริมที่เห็นผลนะคะถ้ามันถูกแต่กินแล้วไม่เห็นผลอันเนี้ยเปลืองแต่ถ้าราคากลางๆราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่กินแล้วเห็นผลอันเนี้ยคุ้มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเห็นแก่ของถูกอย่างเดียวนะคะให้ดูไทป์ของคอลลาเจนที่เราจะได้และดูปริมาณด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าป้อมเองเนี่ยก็กินคอลลาเจนแบบจุบจุบจิบจิบกินบ้างนานๆกินทีหรือว่าแบบเออช่วงไหนอยากลองกินก็กินนะคะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญ expert ทางด้านกินคอลลาเจนนะคะเพราะมันกินเยอะมากทุกคนบางยี่ห้อกินไม่เห็นผลมันก็เปลี่ยนคือคือมันกินคอลลาเจนแทบทั้งตลาดเอางี้ดีกว่าแล้วก็กินแบบกินทั่วโลกพูดนี้เลยกินได้ทั่วโลกเลยมันไปกินที่จีนมันก็ไปกินที่อเมริกามันก็ไปกินอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยจะชวนนางมานั่งมาว่าเฮ้ยจากที่กินมานางรู้สึกยังไงบ้างมันเห็นผลอะไรที่มันแบบเวอร์วังเกินจริงตามที่การตลาดเคลมบ้างไหมเพราะว่ามันกินเยอะมากจริงๆนะคะยังไงก็ตบมือต้อนรับนะคะน้องสาวป้อมเองค่ะ เด้
สวัสดีค่ะ
น้องป๊อปนะคะ เป็นน้องสาวแท้ๆของป้อมเองนะคะเดี๋ยวเราซีกินคอลลาเจนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
กินมาประมาณห้าปี
แล้วกินแล้วมันเป็นยังไงบ้างแบบมันเหมือนที่เขาโฆษณาไหมกินแล้วขาว เอางี้ก่อนนางไปอยู่จีนมาแล้วที่จีนมันไม่ค่อยแดดแรงใช่ปะ
อยากขาว ใช่ มันจะแบบว่าหนาวหนาวนิดนึงแต่ว่าพอกลับมาแดดมันแรง
อืม เออ
นี่ก็เลยพอกลับมาถึงปุ๊บกลายเป็นกลายเป็นดำไปเลย เขียมมากเรื่องการแบบดูแลตัวเองอะนึกออกไหมคือแบบฉันเป็นคนที่ไม่อยากเสียเงินเรื่อง
อืม เขียมแปลว่าอะไร
เขียมก็คือแบบฉันเป็นคนงกมากฉันเป็นคนงกมากจริง
เขียมแปลว่า เขียมภาษาเหนือนะคะคำเมืองมาละคำวันนี้
งกมาก
มันงกงกทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะกินอะไรอะมันเลยค่อนข้างแบบศึกษา
ใช่ จะแบบศึกษาว่าดีจริงป่ะมึงอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบต้องต้องทักไปถามนางก่อนว่ามึงจริงหรือเปล่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยบอกว่าลองกินคอลลาเจนไหมหรือว่าลองฉันก็แบบว่าลองหาหลายๆตัวเนี่ยกินปรากฏว่ามันไม่ได้ขาวขึ้นกินมาหลายตัวแล้วแล้วก็ลองแบบเทียบผิวนู่นนี่นั่นคือมันไม่ได้ขาวขึ้นเพราะว่ากินคอลลาเจนแต่ว่าผลที่ได้จากคอลลาเจนจริงๆอ่ะคือผิวมันลื่น
เออ อืม อืม
ผิวมันลื่นอย่างแรกเลยคือผิวลื่นจริง
อืม
ก็คือเมื่อก่อนก็คือความแบบความเด็กๆอะทุกคนไถไถเน็ตไถฟีดแล้วก็แบบเฮ้ยมึงเขาบอกกินคอลลาเจนแล้วมันขาวมึงเขาบอกกินคอลลาเจนแล้วมันจะใสเนี่ย
ๆใช่
ตามหา
ๆลองค่ะ
เออลองไปชะนีสายลอง
และนี่แบบเมื่อก่อนนะคือแบบ
มีอะไรที่มันขาวเร็วกว่านี้ไหมแบบเจ็ดวันเจ็ดวันกูต้องขาวเดี๋ยวนี้
ด้วยความแบบเขาไปอยู่ในวัฒนธรรมที่ค่อนข้างชอบความขาวอะมันก็เลยติดมาเพราะว่าที่จีนอะเขาชอบความขาวมากมันแล้วแต่วัฒนธรรมที่เราอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ที่จีนคือขาวมาก
แต่ว่าพอกลับมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือไม่ได้ข้างขาวแล้วนะ ก็คือรู้สึกแค่ว่าอยากให้มันผิวดี
ใช่แค่
ธรรมชาติดูใส
แค่รู้สึกว่า
ดูโกลว์
ใช่สมัยเนี้ยมันไม่ใช่ว่าต้องขาว
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้มองความสวยเป็นแค่ความขาวแล้วอะเนาะเออ่มันพอเราโตขึ้นยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอยู่ในสังคมที่มันเปิดกว้างมากขึ้นเราก็ได้เห็นหลายอย่างมากขึ้นเนาะว่าเออมันไม่ได้มีแค่ความขาวที่สวย
ใช
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทานคอลลาเจนเดี่ยวๆเนี่ย ไม่ขาวนะทุกคน ไม่ขาว แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้แบบริ้วรอยที่มันเป็นแล้วแบบร่องลึกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ก็ไม่อีกนะคะ
ใช่
ทานแบบมีสติเนาะ หวังผลในแบบของมัน
ที่บอกเนาะว่ามันเป็น controversy อยู่ทุกวันนี้ว่าบางคนก็บอกว่าทานแล้วดีบางคนก็บอกว่าทานแล้วไม่ดีนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหวังผลเกินไปกว่าที่มันควรจะเป็นก็ได้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ามันหวังผลได้แค่ในเรื่องของผิวนุ่มลื่นนะคะอันนี้คือต้องแบบต้องย้ำกันเลยนะว่ามันหวังผลได้ประมาณนี้จริงๆนะคะอย่าไปหวังผลว่ามันจะขาวลดริ้วรอยหน้าตึงกระชับเหมือนโบท็อกซ์เหมือนร้อยไหม
No
no นะคะ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปฉีด
เออถ้างั้นไปจิ้มแม่เอาตรงๆนะแบบจากที่เราแบบลองมาเนาะคือการไปฉีดไปเลเซอร์ไปอะไรเงี้ยมันทำให้หน้าเราดูตึงกระชับกว่าการมานั่งกินคอลลาเจนอีกเออใช่อันนี้ส่วนตัวนะ
ใช่ ถ้าอยาก
มันอะกินคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของไทยของต่างประเทศมันกินเยอะมาก
ด้วยความเป็นชะนีลองของของมันนะทุกคนไปอยู่ประเทศไหนมันก็ลองไปทั่วนั่นแหละอยากรู้ไง
ลอง ต้องลอง
ถ้าเป็นในไทยเนี่ย เอาเอาสมมติว่าถ้ายกตัวอย่างคอลลาเจนในไทยที่มึงเคยกินแล้วชอบเนี่ย ชื่ออะไรนะ ชื่อแบรนด์อะไรนะที่เคยบอกกู
ชาเม
ชาเม่
เสียงเหิน เสียงเหินไปเลย
เสียง มีพิรุธนะ
ใช่
<laughs> มีพิรุธนะ <laughs> ไม่ได้สปอนนะคะ อันนี้คือพูดคุยกันเล่นๆเฉยๆเนาะ
ใช่
อ๋อ คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะเจ็ดพัน
ใช
มิลลิก่รัม hydrolyze อีกสามพันอ๋อหมื่นหนึ่งพอดี
ใช่
มีคอลลาเจนรวมกันเนี่ยหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะคะ
อืม
มีผงเมลอน ผงเมลอนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ เอส โอ ดี เนาะที่ช่วยในเรื่องของผิวนะคะแล้วก็มีกีวีบลูเบอร์รี่
ใช่ใช่
สตรอเบอรี่ อะไรพวกเนี้ยอะไรที่เป็นเบอร์รี่มันก็ให้วิตามินซีอยู่แล้วด้วยเนาะเออ
อืม
จากที่ดูเนี่ยมันก็โอเคนะ
ต้องบอกก่อนนะว่า no sponsor นะคะ เพราะนางก็ไม่ได้กินแล้วนะ หลังๆมานี้แทบไม่ค่อยได้กินคอลลาเจนกัน
ใช่ใช่น้อยมากน้อยมาก
ป้อมเองก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันนะคะ พูดถึงเราไปแบบเราไปเน้นโฟกัสในเรื่องของ antioxidant กันมากขึ้นมากกว่านะคะ
อืม
อย่างยี่ห้อที่เคยกินที่อเมริกาเนี่ยก็คือยี่ห้อนี้ใช่ปะ
ใช่
Super Collagen Gummy
ซุปเปอร์คอลลาเจนกัมมี่อ่ะมันก็จะหวานหวานอร่อยค่ะแต่ว่ามันมีน้ำตาลด้วย
มันเป็นยังไง อร่อย อืม แทนที่จะผิวสวยก็คือ
อ้วน
อ้วน
ฉันเวลาฉันลืมกินฉันก็จะแบบว่าตอนกลางคืนครับสักเที่ยงคืนตีหนึ่งฉันก็ลุกขึ้นมา ฉันต้องกินจริงเหรอฉันกินจริงเหรอ
มันมีน้ำตาลทุกคน
ใช่
อาหารเสริมแบบส่วนใหญ่นะที่มันอร่อยอ่ะก็คือมีน้ำตาลอยู่ในนั้นนะคะก็ดูในเรื่องของน้ำตาลด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเออ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นก่อนทานนะคะพลิกหลังกล่องนิดนึง
เออดูเช็คดูว่าเอ้ยน้ำตาลไหมหรือว่าสารให้ความหวานไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆอ่ะพูดถึงการทานคอลลาเจนเสริมเข้าไปอ่ะมันก็ดี แต่ว่าที่ดีกว่าการทานคอลลาเจนเสริมเข้าไปนะ คือป้องกันไม่ให้มันโดนทำลายไปตั้งแต่แรก
ถูกต้อง
ใช่ไหมซึ่งก็คือกันแดด
กันแดด
นะคะ อย่างแรกคือกันแดด อันนี้ต้องเลยนะ อย่างที่บอกว่ามันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำลายผิวของเราเลยนะคะ
ใช่
อย่างที่สองก็คือการทาวิตามิน เอ ทุกคน พวกเรตินอล เรติน เอ retinoic acid อะไรพวกนี้ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนจากใต้ผิวได้จริงๆนะคะ
อืม
มีงานวิจัยรองรับเยอะกว่าการทานคอลลาเจนนะ ถ้าอยากแบบเน้นในเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะ เรื่องวิตามิน เอ วิตามิน อี อะไรพวกนี้ วิตามินซี
ใช่
อะไรพวกนี้ช่วยได้นะคะ คือป้องกันดีกว่าแก้ไขง่ายกว่าใช้เงินน้อยกว่าด้วย
ใช่
อืมประมาณนี้
ตั้งแต่ตอนนี้ยังทันนะคะ
อืม สองคนเนี้ยเพิ่งมาแบบเข้าใจในเรื่องของกันแดด แล้วก็ทากันแดดกันจริงจังเนี่ย คือปีที่แล้วเองนะทุกคน คือพูดได้เลยว่าช้ามาก อย่างป้อมอะอายุยี่สิบแปด แต่ว่าริ้วริ้วรอยแบบร่องแก้มตรงเนี้ยมาไวมาก เพราะว่าไม่ทากันแดด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆนะคะ อย่าทำตามนะคะ ถึงจะ
ใช่
ถึงจะไม่ชอบกันแดดขนาดไหนนะ มันจะมีกันแดดสักตัวแหละที่เกิดมาเพื่อเรา นี่ก็เพิ่งเจอ นี่ก็เพิ่งเจออะไรเงี้ย เออ กันแดดตัวไหนมันถูกกับเรานะคะไว้มารีวิว
เพราะว่าเราเพิ่งมาศึกษานะทุกคนว่าพวกแสง
เออ
ยู วี เนี่ยมันทำลายเซลล์ผิวได้ถึง ถึงชั้น
ถึงดีเอ็น เอ
ใช่ถึงชั้น ดี เอ็น เอ แล้วมันอันตรายมาก
ขนาดนั้น
แล้วก็หลายยี่ห้อมากเนาะอย่างเช่นพวกแบบ พวกอะไรอะมี ที่ขายในที่ขายใน แบบพวกที่
ที่ต้องทานวันละ
อะไรอย่างเงี้ยบางยี่ห้ออย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกอะแล้วรีวิวก็ดีจังเลยอะอะไรเงี้ยเราซื้อยี่ห้อนี้ดีกว่าแต่พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยสารสกัดที่เขาให้มาต้องกินมากถึงแปดเม็ดสิบเม็ดต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะติดคอตาย หนึ่งสองฉันต้องมาตั้งเวลาว่าวันนี้ฉันกินไปหรือยังนะเมื่อเช้าเนี่ยฉันลืมไปแล้วฉันกินหรือยังหรือยังไงกินไปแล้วเป็นคน
เออกลับมาเรื่องที่แบบความคุ้มเนาะก็คือบางยี่ห้อดูเหมือนถูกแต่ยูต้องกินแบบแปดเม็ดสิบเม็ดเพื่อให้ได้โดสก็คือ ห้าพัน ถึงหมื่นดูจริงๆเนี่ยมันไม่ถูกเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าต้องกินเท่าไหร่หารดูให้ดีๆบางทีเทียบแล้วเนี่ยยี่ห้อที่ดูเหมือนจะแพงกว่าเอ้าคุ้มกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถูกไม่ถูก ใช่อย่าง
อย่าไปเชื่อการตลาดเยอะขนาดนั้นเนาะไม่ว่าเขาจะพูดว่าดีขนาดไหนอย่างป้อมกับป๊อปเนี่ยมานั่งบอกว่าเฮ้ยมึงทานยี่ห้อนี้ดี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 อะไรเงี้ย
อืม
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองลองกับตัวเองก่อนนะคะ
ใช่ต้องลองเองนะคะจะมาบอกว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยบอกว่าอันนี้ดีอันนั้นดีแล้วไปลองกินไม่ใช่ต้องลองกินด้วยตัวเองนะทุกคนเพราะว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันก็ตอบสนองไม่เหมือนกัน
อืม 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 ใช่เราก็มีหน้าที่เอาเอาวิจัยเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะว่าเออจากวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะก็ให้เอาไปปรับใช้กับตัวเองเอาละกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกัน
ใช่
กับอันนี้รายการชื่ออะไรอะ <laughs> เออเอางั้นแหละเอาแหกกองคุยโอเค
อยากให้เรามาคุยเรื่องอะไรนะคะลองคอมเมนต์กันมาได้หรือว่า ดี เอ็ม มาได้ใน ไอ จี นะคะเดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ป๊อปกับ ไอ จี ป้อมไว้ให้นะคะผิดทาง ไอ จี ป้อมและ ไอ จี ป๊อปให้นะคะว่าเออสามารถ ดี เอ็ม มาบอกกันได้เนาะ
อยากให้เรามาแบบมาแหกกล่องคุยเรื่องอะไรกันอีกนะคะ
ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะในรายการแหกกล่องคุย